พม.ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้พิการนะคะคุณผู้ชมและให้เงินทุนในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในครั้งนี้ตั้งแต่ หกหมื่น บาท สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเลย ลงทะเบียนในการรับสิทธิ์อย่างไรแบบไหนวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามและที่สำคัญค่ะคุณวราวุฒิศิลปอาชาออกมาแจ้งชัดถึงประเด็นนี้ด้วยเดี๋ยวนันพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศวันนี้มีข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆจากทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มาฝากคุณผู้ชมค่ะไปติดตามคุณวราวุฒิศิลปอาชากันก่อนเลยค่ะ
ครับวันนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์กิจการงานของกระทรวงพม.สองเรื่องนะครับ เรื่องแรกนะครับเกี่ยวกับเรื่องพี่น้องคนพิการนะครับที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นั้นโดยกรม ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนั้นอยากจะให้พี่น้องคนพิการสามารถอยู่ในสังคมได้ด้วยศักยภาพของตนเองแล้วก็พึ่งพานะครับเอ่อเรียกว่าสวัสดิการแห่งรัฐนั้นนะครับให้น้อยลงเพราะว่าการอยู่ในสังคมได้ด้วยศักยภาพของตนเองนั้นจะเป็นความยั่งยืนอย่างแท้จริงนะครับดังนั้นหนึ่งในกลไกสำคัญที่เราได้ทำตลอดมาก็คือผ่านทางการกู้ยืมเงินกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับต้องขอเรียนว่าคนพิการหรือผู้ดูแลคนพิการนั้นนะครับมีสิทธิ์ที่จะสามารถขอยืมเงินจากกองทุนนี้นะครับแบ่งออกเป็นสองลักษณะด้วยกัน ลักษณะแรกคือการที่เป็นการกู้ยืมรายบุคคลนะครับครั้งละประมาณ หกหมื่น ไม่เกิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท หรือถ้ามาเป็นกลุ่ม สามสี่ คนก็จะสามารถกู้ยืมได้ไม่เกินหนึ่งล้านบาทนะครับซึ่งที่ผ่านมานะครับทางในส่วนของประเทศไทยเรานั้นเนี่ยคนพิการกว่า สองจุดสอง ล้านคนนั้นนะครับเอ่อนี่คือข้อมูลนะวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมานะครับเรามีผู้ดูแลคนพิการนะครับอยู่ประมาณ สามแสน กว่ารายที่ได้ขอยืมนะครับกู้ยืมเงินจากกองทุนนี้นะครับแล้วก็การกู้ยืมส่วนใหญ่นั้นเป็นการประกอบอาชีพเกษตรกรรมรองลงมาก็คือการค้าขายนะครับซึ่งกองทุนนี้นะครับได้ร่วมกับ ทาง นวัตกรรมนะครับเราได้มีการพัฒนานวัตกรรมระบบการให้บริการระบบดิจิทัลเป็นการกู้ยืมผ่านแอปพลิเคชันเรื่อง เดฟ Fund นะครับซึ่งต้อง เรียนว่าถ้าหากว่าพี่น้องคนพิการหรือผู้ดูแลคนพิการสนใจใจที่จะกู้ยืมนั้นนะครับสามารถยื่นคำร้องนะครับผ่านทางเว็บไซต์ของกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการได้หรือมาติดต่อได้ที่กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการหรือท้ายที่สุดนะครับถ้านึกไม่ออกหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ครับเป็นเบอร์ที่กระทรวงพม.พร้อมที่จะให้บริการพี่น้องประชาชนนะครับในทุกๆเรื่องที่เกี่ยวข้องกับภารกิจของกระทรวงเรา ในเรื่องที่สองครับเป็นการจัดแคมเปญพิเศษนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้นสามารถเข้าถึงที่พักอาศัยในราคาที่จับต้องได้โดยการเคหะแห่งชาตินะครับในการฉลองครึ่งปีทอง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเราตั้งเป้าว่าอยากจะให้พี่น้องกลุ่มเปราะบางและผู้มีรายได้น้อยนะครับมีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองนะครับ ซึ่งในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้นะครับเราจะมีโปรโมชั่นขึ้นมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการ ลดดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับในปีแรกของทุกโครงการเช่นบ้านเอื้ออาทรนะครับเคหะชุมชนโครงการเชิงสังคมสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับ แล้วก็โครงการเชิงพาณิชย์ รวมไปถึงการให้ส่วนลดราคาขายสูงสุดระหว่าง ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในราคาขายที่เริ่มต้น สองแสนห้าหมื่น ถึง สามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับแล้วก็ ในส่วนที่สามเป็นอาคารชุดทุกโครงการนะครับจะมีการติดตั้งนะครับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเช่นมุ้งลวดนะครับแล้วก็ เหล็กดัดต่างๆนั้นมูลค่านับหมื่นบาทนะครับให้กับทุกๆยูนิตนะครับแล้วก็รวมไปถึงการวางเงินจองขั้นต่ำนะครับสำหรับโครงการเชิงสังคมจองเพียง หนึ่งพัน บาทถึง สามพัน บาทเท่านั้นต้องเรียนว่าในช่วงนี้การเคหะแห่งชาตินะครับเรายังมียูนิตที่ยังสามารถสนับสนุนนะครับให้พี่น้องประชาชนในราคาที่จับต้องได้เราอยากจะให้พี่น้องประชาชนทุกคนนั้นมีที่พักอาศัยมีบ้านที่เป็นของตัวเองนะครับดังนั้นก็ขอให้ติดต่อมาได้นะครับที่การเคหะแห่งชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้นะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้ทราบสองเรื่องนะครับขอบคุณครับ
สุดค่ะคุณวราวุฒิศิลปอาชานะคะก็แจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนคนพิการหรือผู้ที่ดูแลคนพิการใช้บริการในการกู้เงินนะคะผ่านกองทุนเพื่อเป็นทุนในการประกอบอาชีพค่ะขยายกิจการทั่วประเทศประมาณ สามแสน รายและซึ่งในส่วนของการช่วยเหลือครั้งนี้ค่ะจะต้องมีเงื่อนไขและก็หลักเกณฑ์ในการให้สิทธิ์ด้วยนะคะคุณผู้ชมโดยคุณวราวุฒิศิลปอาชาก็กล่าวนะคะว่าในส่วนของทางกระทรวงพม.ได้มีการส่งเสริมในส่วนของการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการหรือว่าพก.ซึ่งมีการขับเคลื่อนงานด้านคนพิการโดยมีการสนับสนุนแล้วก็เพิ่มศักยเพิ่มศักยภาพของคนพิการให้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้สามารถสร้างอาชีพสามารถสร้างรายได้นะคะเพื่อลดภาระการดูแลในครอบครัวอีกทางเลือกหนึ่งของผู้พิการแล้วก็ผู้ที่ดูแลคนพิการสามารถกู้ยืมเงินกองทุนนะคะหรือว่ากู้ยืมเงินกองทุนส่งเสริมแล้วก็พัฒนาชีวิตคนพิการเพื่อเป็นทุนในการประกอบอาชีพค่ะหรือว่าขยายกิจการจากกองทุนส่งเสริมเสมอภาคคนพิการกลไกสำคัญที่ช่วยเหลือคนพิการในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนโดยไม่มีดอกเบี้ยซึ่งการผ่อนชำระคืนภายในระยะเวลา ห้า ปีซึ่งการกู้เงินกองทุนแบ่งออกเป็นสองประเภทได้แก่การกู้รายบุคคลรายละไม่เกิน หกหมื่น บาทถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทแล้วก็การกู้รายกลุ่มไม่เกิน หนึ่งล้านบาทนั่นเองค่ะคุณผู้ชมเอาละค่ะก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆนะคะจากทางกระทรวงพม.ค่ะนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมหากผู้พิการท่านไหนสนใจนะคะหรือว่าผู้ดูแลท่านไหนสนใจนะคะก็สามารถลงทะเบียนในการขอ เงินทุนสำหรับผู้ประกอบอาชีพในการขยายกิจการ สามารถยื่นคำร้องผ่านทางเว็บไซต์ แล้วก็ติดต่อได้ที่กองทุนส่งเสริมพัฒนาความเสมอภาคคนพิการหรือว่าทางพม.ได้เลยค่ะ นี่ก็คือโครงการดีๆที่ช่วยเหลือนะคะ แล้วก็หากใครอยากจะรู้ว่าต้องไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการกู้ยืมเงินกองทุนผู้พิการตรงนี้ได้อย่างไรนะคะหนึ่งก็คือไปที่กองทุนส่งเสริมความเสมอภาคคนพิการ ศูนย์บริการคนพิการกรุงเทพมหานครกรมส่งเสริมแล้วก็พัฒนาชีวิตคนพิการ หรือว่าจะศูนย์บริการคนพิการจังหวัดทั่วประเทศได้ แล้วก็สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทั่วประเทศค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ